ดราม่าทำอะไรเธอไม่ได้พัคมินยองกับซีรีส์เรื่องใหม่เตรียมคู่พระเอกรุ่นน้องคนนี้ เป็นอีกหนึ่งนางเอกแถวหน้าของวงการบันเทิงที่กระแสดราม่าก็โค่นเธอไม่ลงสำหรับพัคมินยอง ซึ่งในตอนนี้เธอกำลังพิจารณาบทนำซีรีส์เรื่องใหม่อย่าง Marry My Husband Remake จากเว็บตูน เริ่มถ่ายทำครึ่งปีแรก สองพันยี่สิบสาม เตรียมประกบคู่กับพระเอกรุ่นน้องนาอินอู หากทั้งคู่รับเล่นซีรีส์เรื่องนี้จะเท่ากับว่าเป็นครั้งแรกที่ประกบคู่กัน สำหรับเรื่องย่อของ Marry My Husband เป็นเรื่องราวของคังจีวอน พัคมินยอง สาวสวยที่จับได้ว่าเพื่อนสนิทกับสามี มีความสัมพันธ์กันก่อนที่เพื่อนสนิทจะถูกฆาตกรรมโหดด้วยฝีมือของสามี เรื่องราวหลังจากนั้นจะเริ่มเข้าสู่การแก้ค้นที่ได้รับการร่วมมือจากกอยูจียอก นาอินอู ซึ่งแฟนคลับต่างพากันลุ้นให้ทั้งคู่รับบทนี้ และซีรีส์เรื่องนี้จะเป็นเรื่องสุดท้ายก่อนเข้ากรมของนาอินอูด้วย